มันไม่รู้เรื่อง
เฮโลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กลับมาถึงที่พักแล้ว
น้ำ กูเพิ่งลงรูปซากุระ
เรียบร้อยแล้ว แล้วแบบ ก็ไปกินซูชิไปกินนั่นนี่นู่นมา
กรุบกริบไปยังไม่มีใครลงใช่ไหม
แล้วก็มากินขนมต่อ
หายเงียบเลยเว้ย
กินกล้วย กินกล้วยหมดไปสองห่อละ
อืม
อยากจะบอกแล้วก็ขาดไม่ได้ ทุกคนหลาย ๆ คนถามว่าพี่สดาเอาถั่วไปไหม ไม่พลาดจ้ะที่เอามาจ้ะ
เปื่อย
เอามาตลอดเวแล้วก็กินหมดไปแล้วหนึ่งห่อ
น้ำ ตัวอะไรวะ โอ้
เดี๋ยวจะมารีวิว แล้วก็กินเอ็กไฟไปด้วยของเกาหลีหมดไปแล้ว
เพิ่งรู้ใช่ไหมน่ารักเนี่ยน่ารักมากเลยเนาะ
อร่อยมากๆและเดี๋ยวจะมากินถั่ว แกะกินกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าอันนี้
มีภาคสองด้วยว่าอืม
มี ตอนนี้อยู่กวางแล้วก็พี่น้ำกวางทักทายเลยแซ่
เฮ้ย
กวางกินอะไรอยู่ กวางกินโพด
เราก็มีนะ
เออเอามากินกันเพราะว่าเอามากินเพลินๆอ่ะ เดี๋ยวดูว่ามีกี่ห่อหนึ่งสองสามสี่
น่ารักมากอ่ะ
ห้า หก
อืม
เจ็ด แปดเห็นไหมโซดาเจอแต่แปดอ่ะ อืมบางคนบอกเจอเจ็ดโซดาเจอแปดตลอดเลย ลองกินกันอยู่
เบื่อไหมวันนี้ยอดอะเนาะ
อือหือ
แต่ก็มีความสุขเนาะแต่แบบอืม
เหนื่อยสนุกมันมาก แต่ว่าหนาวมาก หนาวแบบ
อื
สุดพลัง
ม
เป็นอะไรมากไหมเรื่องหนาว
อืม
กว้างหนาวไหม
มากปากสั่น
พี่น้ำมากินอยู่นางอาบน้ำแล้วยังไม่อยากโชว์ตัว อร่อยอ่ะอร่อยมาก เอาไปแบ่งให้คนอื่นกินเขาก็ชอบเนอะฟังนะ
ใช่
ไหนเอาเอาพ่อมา แต่หลายคนบอกว่าพี่ดาเดี๋ยวนี้ไม่กินข้าวโพดเลย ที่ไม่กินเพราะอะไรเขาไม่ได้ส่งมาให้ก็เลยไม่ได้กินเพราะว่าเขาเอาไปขาย
<laughs> รอบนี้มาเลยจัดเลย
ตอนนี้กวางมาก็เลยเอามาให้ ก่อนนั้นนั้นก็ส่งมาให้ไปแล้ว วันนี้กิน แกะกินชีสเอ้ยแกะกินบาร์บีคิว เพราะสุดากินในรถไปแล้ว กินชีส อร่อยชอบเหมือนเดิม บางทีไม่รีวิวแต่ก็กิน แต่ว่ากินน้อยลงมาไปกินถั่วเยอะเอากวางถั่วไปกินมา
โอเค เอออยากกิน
บางทีแบบ กินแต่กินไม่กินราเมงมามันก็เลี่ยนๆอ่ะเนาะ
ใช่
อืมมากินเค็มๆหน่อย
แล้วก็หาซื้อของเดี๋ยวว่าจะหาซื้อของกินที่นี่เหรอ
อืม พยายามจะดูขนมไปกิน
อืม อืม
เราก็กลับมานั่งเมาส์มอยข้างนอกมันหนาวมาก หนาวแบบกี่องศา
ประมาณเจ็ดมั้ง
กล้วยกล้วยอันนี้ก็อร่อยกล้วยนี้ไม่อ้วนนะจ๊ะ
อร่อยจังเลย
เอามาเต็มเลย ขอบพระคุณ คนเอามาให้ แม่แล้วก็อันนี้ถั่ว <laughs> ถั่วแล้ว อันนี้ก็อร่อย
อืมไม่กินถั่วแระนานแล้วเดี๋ยวต้องกินใหม่
คนขายไม่ค่อยได้กินเหรอ
เออชอบกินถั่วเขียว
กวางไม่ค่อย กวางไม่ค่อยชอบกินกรุบกริบของไม่ชอบกินของเล่นเท่าไหร่โซดาเป็นคนชอบกิน แต่กวางชอบกินอันนี้ เพราะว่ามันจะออก
ถั่วเขียวอืม
แซ่บกวางชอบกินแบบรสจัด พี่น้ำกินไม่พูดเลยนะ เงียบเงียบเลยนะ
อืม
ที่พักเล็กมากแต่ว่าอบอุ่น
อืม อบอุ่นอบอุ่น
ห้องน้ำแบบมีแบบ ทุกโปรโมชั่นเอ้ยทุกฟังก์ชันจะเอาอะไร
อืม
ฉีดนั่นฉีดนี่ฉีดนู่น
ทุกสิ่ง
แต่เต็ม
อืม
ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
มาถ่ายให้ดูเล่นๆจะได้มีหลายๆคลิปอันนี้แบบ อยู่บนห้องอยู่ในห้องก็กินขนม ญี่ปุ่นโอเคนะ แต่ว่า หนาวไปนิด แล้วเราเตรียมตัวมาไม่พร้อม
หนาวมาก ทุกคนบอกว่าไม่ไม่เท่าไหร่หรอกอืม
อืม คนมามาบอกว่าไม่หนาวมากแต่ว่าสุดๆแล้วนี่เม็ดเป็นอย่างนี้นะ เลิศ มาญี่ปุ่นก็ยังเอามากินอ่ะจ้ะ ไม่พลาด
ไม่พลาด
เดี๋ยวก็จะมาถามว่าอีกฝั่งยังไงเดี๋ยวเราให้ร้านเบิ่งคลิปทุกคลิปก็ให้แต่ก็จะมาถามดาว่า ซื้อยังไงขอบคุณสวัสดีจ้ะ อืมพูดให้ของมันได้ยินเลยอือหือ ทุกคลิปพิมพ์ไว้เลยว่าให้ไลน์ bknk13 ไลน์คนซื้อแล้วก็ไลน์มาพี่ดาคะถั่ว ซื้อยังไงอ๋อขอบคุณงง พี่งงมากพี่เจี๊ยบ
ของโซดาต้องอะไรนะ
ของโดดาโดดาบาร์บี้ แต่ว่าถ้ามาคุยแล้วเธอก็ไม่ต้องไลน์นะเป็นหัว นี่ให้เปอร์เซ็นต์ฉันด้วยนะฉันมารีวิวถั่วให้ตลอดเลยเนี่ย
อะไรนะ
ให้เปอร์เซ็นต์ค่ารีวิวถั่วให้ด้วย
ขอบคุณ แหม่ก็ส่งถั่วให้อยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ
ส่งถั่วให้กินฟรีเนี่ยมีการบอก
อื ม
ขายดีขนาดนี้ต้องให้เปอร์เซ็นต์น้อง อืมมีกิจแคทด้วยตอนขึ้นเครื่องบินเขาให้มา
เออคิดแคทยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะกินแต่ตอนนั้นเรากินข้าวกินไม่ลง นี่กี่นาทีเนี่ย นี่น้ำเยี่ยมมาก
น้ำง่วงแล้ว
อึน
อืม
ตั้งตัวแบบหนาวมากไม่ไหวแล้วทีอะเป็นเกง มันหนาวมากตอนแรกใส่กระโปรงแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดไม่ไหว กวางก็ตัดเต็มคอคือแบบกระจายเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะห่อเป็นแหนมเลย ห่อแบบ
น่าจะแหนมอ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีโปรแกรมยักษ์อยู่
แล้วถ้าไปไข่ดำเขาบอกหนาวมากพี่เตรียมพร้อม ลองจอน
เฮ้ย แต่ทัวร์อันนี้โอเคเลยเนาะ
ทัวร์นี้เลิศมากจริง
คือแบบอาหารเออ
โซดาแบบ เธอมาเรื่องงานกับทัวร์ดีด้วยแล้วเขาก็ดีด้วยเพราะว่าเราก็กลัวว่าแบบ เขาก็ตามใจเนาะเหมือนกับว่าคอยแบบว่าคอยดูแลถามนู่นถามนี่ดีมากๆเลย
ใช่ ดีมากอ่ะ
World Discovery Travel ประมาณนี้ เลิศ ใครแบบไม่รู้จะไปกับทัวร์ไหนไปกันนี้ได้ถามโซดามาได้เดี๋ยวโซดาบอกให้ ดีอ่ะเขาพยายามจะพาโซดาไปกินไปแนะนำของดีๆอ่ะเยอะ
เดี๋ยวมันมีทีเด็ดอีกเนาะ
อืมเดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่ช่วงนี้ Socialcam โหลดไม่ได้
ราคากับที่พักอ่ะใช้ได้
ถ้าอ๋อพี่น้ำบอกว่าราคาไม่แพงแล้วที่พักก็โอเคอาหารก็ดีด้วยเนาะ
ใช่อาหารโอนะเทียบแล้วอ่ะ
อืม มันเป็นช่วงเมาส์มอย <laughs> ดูดูแล้วขำ ขำอร่อยอ่ะเดี๋ยวต้องกินนิดแทสว่าอร่อยไหม นิดแทสพี่น้ำชิมแล้วเป็นไง
ก็อร่อยนะ
มันเป็นช็อกโกแลตสำหรับไม่ค่อยชอบอ่ะ มันเป็นคิทแคทไทยหรือของญี่ปุ่นอ่ะพี่น้ำ
อะไรนะ
มันเป็นของไทยหรือของญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่น
อืมแต่ว่าปกติคิทแคทไทยสำหรับไม่ค่อยเท่าไหร่ อยู่คลิปมาขำกันเนี่ย ช็อกโกแลตก็โอเคอะค่ะแต่โซดาชอบชาเขียวเดี๋ยวซื้อกลับบ้านเยอะเลย แอบถ่ายสองคนนี้ดีกว่า ว่ามาจากห้องวุ่นวายมากแว พี่น้ำนอน มันคุยเล่น พี่น้ำนอนกับเจ๊เบียร์ แล้วนอนกับกวาง นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยคุยนานมากโอ้โหเจ็ดนาทีกว่าแล้วเหลือสลับไปละ แค่มาถ่ายเล่นๆแล้วก็กินหัวกินข้าวโพดแนะนำให้พี่สาว
อ้าวฉันเอาตัวอีกมาด้วยเหรอวันนี้
ไปละ ไปกินต่อก่อนไปเมาส์มอย แบ่งคนอื่นกิน เดี๋ยวให้ทิ้งไว้แล้วไปหมดคลิปนะจะกินก็สั่งบ้านตลอดแหละ โอเควันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายเดี๋ยวถ่ายรูปใหม่จุ๊บๆ